สวัสดีครับผมวันนี้เราอยู่กับช่อง TTK Studio กับโคนันเดอะมูฟวี่ที่ 12 บทบรรเลงแห่งความตาย ซึ่งเดอะมูฟวี่นี้เพื่อนๆบางคนก็อาจจำได้ว่าเราเคยสปอยกันไปแล้ว แต่คลิปนั้นมันติดลิขสิทธิ์ทำให้เราต้องทำคลิปใหม่เพื่อแก้ไข ให้ดูได้ตามปกติคำเตือนคลิปนี้มีเนื้อหาในการสปอย ใครที่อยากฟังสปอย และชอบฟังก็ช่วยเป็นกำลังใจให้เราง่ายๆ เพียงแค่กดไลค์กดแชร์และกดติดตาม แค่นี้ก็เป็นกำลังใจให้เราง่ายๆได้แล้ว ถ้าใครที่พร้อมกันแล้วก็ไปรับชมกันได้เลย เปิดมาที่โดโมโตะ Music Academy หรือสถาบันสอนดนตรีของคุณโดโมโตะที่ได้เกิดระเบิดขึ้นในห้องซ้อมดนตรี ซึ่งในนั้นก็มีคนอยู่ถึง 3 คน โดยจะตัดภาพมาที่คนร้ายที่พูดถึงคนที่จ้องเล่นงานในการระเบิดครั้งนี้ โดยเหตุผลที่เธอโดนเล่นงานก็เพราะพรสวรรค์ของเธอ ตัดมาที่โคนันที่ได้โทรหารันโดยเสียงของชินิจิ โดยคุยเรื่องการระเบิดของโดโมโตะอะคาเดมี่เมื่ออาทิตย์ก่อน ซึ่งโคนันตอนนี้ก็อยู่ที่จุดระเบิดพอดี ขณะที่กำลังเดินสำรวจ โคนันก็ได้พบเศษเปียโนที่พังจากการระเบิด ตัดมาที่โดโมโตะฮอลพวกรันโซโนโกะและแก๊งนักสืบเยาวชนจะได้มาดูการซ้อมของคุณโดโมโตะ โดยมีพวกสารวัตรเมงูเระก็มาด้วย และเราจะทำความรู้จักตัวละครกัน คนแรกคุณโดโมโตะคาซึกิ นักออร์แกนชั้นนำของญี่ปุ่น ในอดีตนั้นเขาเคยเป็นนักเปียโนที่มีชื่อเสียงมากๆ รวมถึงเป็นเจ้าของสถาบันโดโมโตะอะคาเดมี่ด้วย ที่เกิดระเบิดเมื่ออาทิตย์ที่แล้ว คนต่อมาคุณฟูวะทาคุมิ ผู้จัดการของคุณโดโมโตะที่อดีตนั้นเคยมีหน้าที่ปรับเสียงเปียโนให้กับคุณโดโมโตะมาตลอด 35 ปี แต่หลังจากคุณโดโมโตะเลิกเล่นเปียโนเมื่อ 2 ปีก่อน คุณฟูวะนั้นก็ได้เป็นผู้จัดการของโดโมโตะฮอแทน คุณฮานมุลเลอร์ช่างปรับเสียงออร์แกนที่มาจากเยอรมนี คุณโดโมโตะเกนยะเป็นลูกชายของคุณโดโมโตะเป็นนักเปียโนเหมือนกัน คุณชิงุสะลาระเป็นลูกศิษย์ของคุณโดโมโตะเธอนั้นเป็นนักร้อง คุณยามาเนะชิองเป็นลูกศิษย์ของคุณโดโมโตะเป็นนักไวโอลิน ที่มาแสดงแทนคุณคาวาเบะโซโกะที่ถูกลูกหลงจากระเบิดเมื่ออาทิตย์ก่อน จนตอนนี้อาการโคม่าอยู่ในโรงพยาบาล และก็คนสุดท้ายคุณอากิบะเลโกะนักร้องโซปราโนที่มีชื่อเสียงของที่นี่ ตัดมาที่คุณโดโมโตะได้ทำการซ้อมอีกรอบ โดยคุณยามาเนะนั้นที่ฝีมือไม่ถึงขั้นก็ทำให้โดนคุณโดโมโตะดุอยู่บ่อยๆ จนกระทั่งสายไวโอลินนั้นขาดทำให้หยุดการซ้อมลงทำให้สารวัตรมิงุเระนั้นได้เข้ามาสอบถามคุณเลโกะเกี่ยวกับเมลที่คุณคาวาเบะนั้นส่งให้คุณเลโกะก่อนจะเกิดการระเบิดขึ้น ซึ่งในเมลนั้นก็บอกว่า เธอคงทนเล่นกับพวกมือใหม่ไม่ได้แล้วทำให้คุณเลโกะได้เล่าอีกว่าคุณคาเบะนั้นได้ไปดูการซ้อมทั้งสองคนที่ตายไปในการระเบิดและจะส่งความรู้สึกมาทางเมลเพื่อบอกคุณเลโกะว่าสองคนนั้นฝีมือยังไม่ดีพอก่อนตำรวจหยิบสิ่งของในที่เกิดเหตุมันคือฟุตท่อนกลางที่ปกติแล้วฟุตจะมีทั้งหมด3ท่อนตัดมาที่คุณเลโกะได้พักชิมน้ำชาที่เธอนั้นจะดื่มเป็นประจำแต่เกนตะที่เห็นนั้นก็ได้เข้าขอไปดื่มด้วยแต่ก็โดนปฏิเสธก่อนคุณเลโกะจะรู้จักพวกอายุมิว่าพวกเธอนั้นจะแข่งประสานเสียงจึงอยากขอคำแนะนำจากคุณเลโกะที่จะซ้อมในอีก2วันข้างหน้าแต่เมื่อรู้ว่าพวกอายุมินั้นอยู่โรงเรียนประถมเทตันคุณเลโกะจึงจะช่วยอาสาสอนร้องประสานเสียงให้ในฐานะศิษย์เก่าของโรงเรียนประถมเทตันตัดมาที่โรงเรียนประถมเทตันคุณเลโกะก็ได้มาให้คำแนะนำกับพวกโคนันที่เพียงแค่ฟังเสียงเธอก็สามารถบอกข้อดีและข้อเสียของทุกคนได้อย่างถูกต้องโดยที่เธอนั้นไม่ต้องมองทำให้รู้ว่าคุณเลโกะนั้นมีความสามารถ Perfect Pitch เป็นพรสวรรค์ที่น้อยคนจะมีมันเป็นความสามารถที่สามารถแยกเสียงต่างได้ที่แม้ว่าตัวเองนั้นจะไม่ได้มองและคนที่มีความสามารถนี้ส่วนมากก็จะกลายเป็นนักดนตรีที่มีชื่อเสียงก่อนคุณเลโกะจะเล่าให้ฟังอีกว่าความสามารถนี้มันติดตัวเธอมาตั้งแต่กำเนิดซึ่งคุณฟูวะผู้จัดการของโดโมโตะฮอก็มีความสามารถนี้เช่นกันขณะนั้นเกนตะก็ได้แอบกินน้ำชาของคุณเลโกะที่เมื่อดื่มเข้าไปเกนตะก็มีอาการแปลกๆทำให้คุณเลโกะรู้ว่ามีคนแอบใส่อะไรบางอย่างในน้ำชาของเธอตัดมาที่โรงพยาบาลจากการสอบถามคุณเลโกะก็ได้รู้ว่าในน้ำชาของเธอเธอดื่มครั้งสุดท้ายเมื่อตอนก่อนเที่ยงที่โดโมโตะฮอเธอคิดว่าในตอนที่เข้าห้องน้ำนั้นเธอได้วางกระติกน้ำไว้ในห้องซ้อมคงมีใครบางคนแอบใส่บางอย่างลงไปในน้ำชาส่วนทางด้านเกนตะนั้นเสียงก็ได้หายไปที่อีก 4-5 วันถึงเสียงจะหายและพูดได้ปกติซึ่งถ้าคุณเลโกะเป็นคนดื่มแล้วก็จะทำให้เธอไม่สามารถร้องเพลงในงานแสดงได้ที่จะจัดขึ้นอีก3วันข้างหน้าที่โดโมโตะฮอลตัดมาที่ทุกคนได้มาส่งเกนตะระหว่างทางก็ได้มีรถบรรทุกมาขับไล่ชน
คุณเลโกะที่รู้ว่าคนร้ายจ้องเล่นงานเธอ
จึงได้แยกไปอีกทางเพื่อปกป้องเด็กๆแต่เธอนั้นก็ได้สะดุดล้มและกำลังจะถูกชนแต่ด้วยความโชคดีก็มีแท็กซี่ขับรถสวนมาพอดีทำให้คนร้ายนั้นต้องหักหลบโคนันจึงไปสำรวจที่รถของคนร้ายก็พบว่าไม่มีใครอยู่ตัดมาที่มีการระเบิดเกิดขึ้นอีกครั้งก็ได้พบผู้เสียชีวิต1คนผู้ตายคือคุณชิดะโอซามุเป็นนักไวโอลินและนักเรียนของโดโมโตะอะคาเดมี่ซึ่งที่เกิดเหตุก็พบฟุตท่อนปลาย
คนร้ายนั้นน่าจะเป็นคนเดียวกันที่วางระเบิดโดโมโตะอะคาเดมี่
ตัดมาที่อีกทางด้านหนึ่งก็ได้มีชายเล่นเครื่องร่อนได้พลาดตกและจมน้ำจนเสียชีวิตซึ่งในรถของผู้ตายก็มีฟุตท่อนแรกอยู่ด้วยกลับมาที่สารวัตรและโมลีผู้ตายที่เล่นเครื่องร่อนนั้นชื่อโซโนะชิซาโอะเป็นนักเล่นเครื่องร่อนเขานั้นเป็นนักเรียนของโดโมโตะอะคาเดมี่มีหน้าที่ในการเล่นวิโอลา ทั้ง 3 คดีนั้นมีผู้ตายทั้งหมด 4 คน และทั้ง 4 คนก็เคยเป็นวงเดียวกันมาก่อน ส่วนเรื่องฟุตทั้ง 3 ท่อนนั้น ตอนนี้ก็ออกมาจนครบแล้ว ก็หมายความว่าคดีนี้อาจจะจบลงที่ตรงนี้ ส่วนคดีน้ำในกระติกและรถบรรทุกที่ไล่ชน น้ำในกระติกนั้นจากการตรวจสอบก็พบสารกระตุ้น ส่วนรถบรรทุกที่ไล่ชนนั้นก็เป็นรถที่ถูกขโมยมา เป้าหมายของคนร้ายนั้น อาจจะอยากไม่ให้คุณเลโกะขึ้นแสดงในงานเปิดตัวของโดโมโตะฮอก็ได้ คนที่ 2 คุณโดโมโตะเขานั้นอยากผลักดันลูกศิษย์ของเขาทั้งสองคนให้มีชื่อเสียง และคนสุดท้ายคุณยามาเนชิองซึ่งถ้าคุณสวาเบะขึ้นแสดงไม่ได้ เธอก็จะได้แสดงแทน และที่เป็นปัญหาที่สุดในตอนนี้ก็คือ พวกตำรวจยังหาเหตุจูงใจในการฆ่า4คนที่เหลือไม่พบ ตัดมาที่โคนันที่ได้มาหาคุณเลโกะที่แมนชั่น โดยอ้างว่าจะให้คุณเลโกะสอนร้องเพลง ซึ่งคุณเลโกะก็ปฏิเสธเพราะจะไปข้างนอก ระหว่างนั้นโคนันที่สำรวจในห้องก็ได้พบฟุตและรูปภาพคู่ของคุณเลโกะตัดมาที่ทางตำรวจได้หาจุดเชื่อมโยงของคุณเลโกะกับผู้ตายทั้ง 4 คนได้แล้ว ทั้ง 4 คนได้ไปเที่ยวที่บ้านพักตากอากาศ โดยมีนักเป่าฟลุตไปด้วยอีกคนรวมไปทั้งหมด 5 คน แต่นักเป่าฟลุตคนนั้นก็เมาจนตกหน้าผา ผู้ตายชื่อคุณโซมาฮิคารุ เป็นนักเรียนของโดโมโตะอะคาเดมี่ ผู้ตายถูกบังคับให้ดื่มแอลกอฮอล์จนเมา และพลาดจนตกหน้าผา โดยคดีนั้นถูกลงความเห็นว่าให้เป็นอุบัติเหตุ ซึ่งคุณโซมาจริงๆแล้วก็คือคู่หมั้นของคุณเลโกะนั่นเอง กลับมาที่ทางด้านคุณเลโกะและโคนันได้มาเดินป่า คุณเลโกะนั้นก่อนเล่นคอนเสิร์ตเธอจะมาที่นี่ทุกครั้งเพื่อเป็นการผ่อนคลายจิตใจ ขณะนั้นก็ได้มีคนยิงปืนเฉียดขาคุณเลโกะโคนันจึงได้พาคุณเลโกะหนี ที่คนร้ายนั้นก็ได้ไล่ตาม และดูเหมือนคนร้ายนั้นจะแค่ขู่คุณเลโกะเท่านั้นทำให้คุณเลโกะและโคนันสามารถรอดมาได้ตัดมาที่โคนันและคุณเลโกะได้กลับมาถึงที่พักก็ได้พบหมวดทาคางิและหมวดซาโต้ที่รออยู่ ที่อยากสอบถามเกี่ยวกับคู่หมั้นที่เสียชีวิตไป แต่คุณเลโกะก็ปฏิเสธที่จะบอก และเธอนั้นจะขอเล่าเรื่องทั้งหมดให้ในภายหลัง ที่หลังจากจบคอนเสิร์ตในวันพรุ่งนี้ตัดมาที่ตำรวจได้มาส่งโคนันที่สำนักงานนักสืบโมริและพูดคุยกันเรื่องคดีของคุณโซมัสที่ตายไปเมื่อ 3 ปีก่อน คุณแม่ของคุณโซมัสก็เสียชีวิตไปแล้วพี่น้องคุณโซมะก็ไม่มี ส่วนคุณพ่อนั้นก็ไม่ทราบข้อมูลอะไรเลย ทั้ง 4 คนที่ถูกฆ่าตายนั้นเคยก่อเรื่องไว้มากมาย ทั้งขึ้นการแสดงคอนเสิร์ตขณะที่เมา และเล่นเพลงของบีโธเฟน โมริที่ได้ฟังก็ปิ๊งไอเดียขึ้นมา และรู้แล้วว่าคนร้ายคือใคร ก็จะตัดมาที่บ้านของคุณโดโมโตะ โมรินั้นได้บอกว่าลูกชายของคุณโดโมโตะก็คือคนร้าย โดยโมริได้เล่าเหตุผลว่าคุณเกนยะนั้นเป็นแฟนเพลงของบีโธเฟนมากๆ ที่ชอบมากขนาดตัดผมของตัวเองให้เหมือนกับบีโธเฟน จึงได้ฆ่าทั้ง4คนที่เมาที่ขึ้นคอนเสิร์ตและเล่นเพลงของบีโธเฟน ก่อนโมริจะหน้าแตกเพราะทรงผมของคุณเกนยะนั้นคือทรงผมตั้งแต่กำเนิด เขานั้นไม่ได้ตัดตามบีโธเฟน มันเป็นกรรมพันธุ์ของคุณแม่ ก่อนคุณโดโมโตะนั้นจะยื่นรูปให้ดู ซึ่งมันก็เป็นแบบนั้นจริงๆทำให้ข้อสันนิษฐานนี้ถูกปัดตกลงไป ตัดมาในงานคอนเสิร์ตซึ่งพวกโซโนโกะก็ได้พาพวกรันมาดูการซ้อมครั้งสุดท้ายก่อนจะแสดงจริงที่จะเข้ามาดูได้เฉพาะ VIP อย่างโซโนโกะเท่านั้นแต่ก็ได้มีปัญหาเกิดขึ้นที่คุณฮานมุลเลอร์นั้นได้หายตัวไปที่โทรไปก็ไม่รับสายเขานั้นมีหน้าที่เช็คออร์แกนเป็นครั้งสุดท้ายก่อนจะแสดงทำให้ทุกคนนั้นต้องซ้อมโดยที่หาคุณฮานมุลเลอร์ไม่เจอขณะที่เริ่มการซ้อมครั้งสุดท้ายนั้นโคนันก็ได้สงสัยอะไรบางอย่างหลังจบการแสดงโคนันก็ได้มาหาคุณเลโกะที่กำลังเล่นออร์แกนอยู่ที่เธอนั้นพบเสียงแปลกๆเหมือนกับโคนันที่สงสัยที่มาดังมาจากเสียงออร์แกนท่อใดท่อหนึ่งคงมีบางอย่างอยู่ในท่อออร์แกนทำให้เสียงนั้นที่ผ่านไปผ่านไม่สะดวกซึ่งคุณมอลเลอร์ก็หายตัวไป ทำให้พวกโคนันไม่รู้ว่าท่อออร์แกนที่มันมีเสียงแปลกนั้นคือท่อไหนทำให้โคนันและคุณเลโกะนั้นต้องไปหาคุณโดโมโตะเพื่อบอกเรื่องนี้เกี่ยวกับเสียงแปลกๆของออร์แกนขณะที่ไปหาคุณโดโมโตะโคนันและคุณเลโกะก็ถูกตีจนสลบด้วยประแจตัดมาที่ทางคอนเสิร์ตที่กำลังเริ่มขึ้นทุกคนก็ได้รู้ว่าคุณเลโกะนั้นได้หายตัวไปคุณโดโมโตะจึงต้องจำใจให้คุณชิงุสะขึ้นแสดงแทนกลับมาที่ทางโคนันและคุณเลโกะก็ได้ถูกลอยแพทิ้งไว้กลางเขื่อนที่ถึงจะว่ายน้ำเข้าฝั่งได้ก็ไม่สามารถปีนกำแพงออกไปได้ก่อนคุณเลโกะจะมองเห็นโทรศัพท์ที่กำแพงของเขื่อนขณะนั้นก็ได้มีเสียงระเบิดดังขึ้น2ครั้งที่มาจากโดโมโตะฮอที่เสาโดโมโตะฮอด้านนอกถูกระเบิดไป2ต้นตัดมาอีกทีคุณเลโกะและโคนันก็ได้รับความช่วยเหลือจากฮอของตำรวจและตอนนี้ระเบิดก็ระเบิดเสาไปแล้วถึง10ต้นทำให้โคนันสงสัยว่าทำไมคนร้ายไม่ฆ่าโคนันและคุณเลโกะไปเลยแต่กลับจงใจทำให้เธออยู่ออกห่างจากโดโมโตะฮอส่วนคนในโดโมโตะฮอนั้นก็ไม่สามารถติดต่อได้เพราะโดโมโตะฮอถูกสร้างขึ้นมาให้ห้องการแสดงนั้นไม่มีสัญญาณโทรศัพท์ส่วนคนข้างในก็คงปลอดภัยดีเพราะห้องการแสดงนั้นถูกสร้างแบบกันเสียงและกันไฟทำให้คนที่อยู่ด้านในไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นและคงกำลังดูคอนเสิร์ตอยู่ซึ่งด้านในคอนเสิร์ตนั้นทุกคนก็จดจ่ออยู่กับการแสดงโดยไม่รู้ว่าด้านนอกนั้นวุ่นวายขนาดไหนกลับมาที่ทางด้านโคนันที่หาทางเข้าไปในโดโมโตะฮอที่ทางเข้าออกนั้นถูกระเบิดปิดทางจนหมดจึงต้องเข้าทางด่านฟ้าแทนโดยจะมีหมวดทางนี้หมวดซาโต้คุณเลโกะและโคนันที่เข้าไปที่เมื่อเข้ามาด้านในโคนันก็ได้โยนเข็มกลัดไว้ด้านนอกส่วนด้านในคอนเสิร์ตนั้นที่กำลังแสดงอยู่หมวดทางนี้และหมวดซาโต้ก็ได้เข้าไปหาระเบิดที่อาจซ่อนไว้ในโดโมโตะฮอทางด้านโคนันและคุณเลโกะก็ได้ยินเสียงแปลกๆของออร์แกนซึ่งคุณเลโกะก็มี Perfect Pitch ที่ทำให้รู้ถึงเสียงแปลกๆที่ออกมาทำให้โคนันเข้าใจอะไรบางอย่างที่น่าจะมีอีกหนึ่งคนที่รู้ถึงเสียงนี้และเสียงแปลกนี้ก็ดังมาทั้งหมด 20 ครั้งแล้วเท่ากับการระเบิดเสาทั้ง 20 ต้นหรือก็คือถ้าเล่นออร์แกนและกดเสียงโน้ตที่แปลกๆก็จะเกิดระเบิดขึ้นทันที และถ้าไม่รีบหยุดการแสดงนี้ไว้ก่อนที่จะกดระเบิดอีก4ครั้งทุกคนจะต้องตายกันหมดส่วนเข็มกลัดของโคนันที่โยนทิ้งไว้ด้านนอกนั้นก็เพื่อฟังเสียงระเบิดโคนันจึงต้องหาคนร้ายให้เจอและรู้ว่าคนร้ายคือใครและอยู่ตรงไหนที่คนร้ายนั้นมีระเบิดอยู่ในมือถ้าหยุดการแสดงตอนนี้คนร้ายคงรู้ตัวและกดระเบิดทันทีโคนันจึงต้องหาวิธีหยุดการแสดงไว้โดยที่ไม่ให้คนร้ายรู้ตัวก่อนคุณเลโกะจะเสนอว่าเธอจะยื้อเวลาไว้ให้โคนัน3นาทีเพื่อให้คุณโดโมโตะไม่กดออร์แกนและให้โคนันไปหยุดคนร้ายให้ได้ก่อนคุณเลโกะจะร้องเพลงขึ้นมาเพื่อแทรกการแสดงโดยในเนื้อเพลงนั้นจะไม่มีตัวโน้ตของออร์แกนที่มีเสียงแปลกๆเพื่อหลีกเลี่ยงระเบิดทำให้ตอนนี้ระเบิดลูกสุดท้ายก็ยังไม่ทำงานส่วนทางด้านโคนันที่มาหาคนร้ายโคนันก็ได้อธิบายว่าคุณโซมะที่เมาตกหน้าผานั้นคือลูกชายของคนร้ายนั่นเองในการระเบิดนั้นคนร้ายนำเซ็นเซอร์ไปติดในท่อออร์แกนท่อใดท่อหนึ่งพอมีเสียงที่วิ่งผ่านระเบิดก็จะทำงานและด้วยมีการติดเซ็นเซอร์อยู่ในท่อก็ทำให้เสียงออร์แกนหนึ่งท่อนั้นแปลกไปที่คนธรรมดานั้นคงแยกเสียงไม่ออกคนที่แยกออกนั้นจะต้องมีความสามารถ Perfect Pitch คนร้ายก็คือคุณฟูวะนั่นเองส่วนทางด้านหมวดซาโต้นั้นก็ได้เจอคุณไฮมุลเลอร์แล้วที่ถูกขังไว้กลับมาทางด้านโคนันที่รู้แล้วว่าคุณฟูวะก็คือคนร้ายเพราะเขานั้นมี Perfect Pitch แต่ทำไมถึงไม่ทักท้วงเรื่องเสียงแปลกๆส่วนเรื่องที่รู้ว่าคุณฟูวะคือพ่อของคุณโซมะก็เพราะรูปถ่ายสมัยหนุ่มที่คุณฟูวะหน้าเหมือนคุณโซมะเลยที่ตอนนั้นคุณโดโมโตะเอาให้พวกโมริดูและที่ฆ่านักดนตรีทั้ง4คนก็เพื่อแก้แค้นส่วนฟุตที่วางไว้ในที่เกิดเหตุก็เพื่อทำให้ตำรวจคิดว่าการก่อคดีจะมีแค่3ครั้งเท่านั้นส่วนคุณคาวาเบะที่ถูกลูกหลงจากระเบิดก็เพราะว่าเธอมี Perfect Pitch เช่นกันจึงต้องจัดการเธอเพื่อไม่ให้แผนแตกแต่คุณเลโกะนั้นเธอเคยไปคู่หมั้นคุณโซมะทำให้คุณฟูวะนั้นจัดการเธอไม่ลงจึงได้พยายามทำให้เธอนั้นมาแสดงคอนเสิร์ตไม่ได้แทนทั้งเรื่องน้ำชารถบรรทุกหรือยิงปืนใส่รวมถึงนำเธอไปทิ้งที่กลางเขื่อนก็เป็นฝีมือของคุณฟูวะขณะนั้นคุณโดโมโตะก็ได้กดคีย์ครั้งสุดท้ายแต่มันก็ไม่เกิดระเบิดขึ้นเพราะก่อนมาหาคุณฟูวะโคนันได้ถอดเซ็นเซอร์ไปแล้วคุณฟูวะจึงจะกดระเบิดด้วยรีโมทแทนโคนันจึงจะยิงยาสลบใส่คุณฟูวะแต่นาฬิกานั้นก็ดันเสียจากตอนที่ถูกตีจนสลบทำให้โคนันจนมุมไฮบาระที่เห็นเหตุการณ์เข้าพอดีจึงได้ใช้เครื่องดนตรีที่เกนตะพกมาได้เป่าเสียงที่เป็นตัวอักษรที่เป็นคำว่าชูดหรือคำว่าเล็งยิงนั่นเองโคนันจึงได้หมอบลงทำให้หมวดซาโตยิงปืนใส่รีโมทจนรีโมทหลุดมือคุณฟูวะไปก่อนหมวดทางนี้จะเข้ามาทำให้คุณฟูวะยอมแพ้ในที่สุดเขานั้นได้เล่าทุกอย่างให้ฟังว่าตลอด 35 ปีที่ผ่านมาเขามีชีวิตอยู่กับแค่คุณโดโมโตะในการปรับเสียงเปียโน จนกระทั่งเมื่อ 2 ปีก่อน คุณโดโมโตะก็ได้วางมือลง และเลิกเล่นเปียโนอย่างกระทันหันทำให้คุณฟูวะที่มีหน้าที่ปรับเสียงนั้นมาเป็นผู้จัดการโดโมโตะฮอแทน แต่ถึงอย่างนั้นคุณฟูวะที่สิ้นหวังกับเสียศักดิ์ศรีมากๆ บวกกับการตายของลูกชายและภรรยา คุณฟูวะจึงจะทำลายทุกอย่างทิ้ง ทั้ง 4 คนที่ฆ่าลูกชาย รวมถึงคุณโดโมโตะที่ทิ้งเปียโนไป และมาเล่นออร์แกนแทน คุณฟูวะเมื่อเล่าทุกอย่างจบก็ได้หยิบปืนขึ้นมา และขู่ว่าจะฆ่าตัวตาย ซึ่งคุณฟูวะนั้นก่อนตายก็ขอพบคุณโดโมโตะสักครั้ง คุณโดโมโตะที่มาถึงก็ได้พูดขอโทษคุณฟูวะที่ทำให้รู้สึกเจ็บปวด ก่อนจะเปิดเผยความจริง ที่คุณโดโมโตะเลิกเล่นเปียโน ก็เพราะรู้สึกว่าเสียงที่คุณฟูวะปรับนั้น มันเริ่มจะเพี้ยนไปทีละนิดทีละน้อย คุณโดโมโตะที่เป็นห่วงศักดิ์ศรีของคุณฟูวะ และไม่กล้าบอกตรงๆ จึงได้เลิกเล่นเปียโน จริงอยู่ที่คุณฟูวะมี perfect pitch แต่ด้วยอายุที่มากขึ้นทำให้การได้ยินเสื่อมลงตามวัยทำให้เสียงที่ปรับนั้นเพี้ยนไปทีละนิดๆ โดยที่คุณฟูวะไม่รู้ตัว คุณฟูวะที่ได้ฟังก็เสียใจที่เข้าใจผิดมาตลอด และก่อนจบนั้นเรื่องก็จะมาเฉลยว่าโคนันเองก็มีความสามารถ Perfect Pitch เช่นกัน ทั้งที่ตัวเองนั้นร้องเพลงเสียงเพี้ยนมากๆ แล้วก็จบโคนันเดอะมูฟวี่ที่ 12 บทบรรเลงแห่งความตาย ถ้าทุกคนชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจเราด้วย และวันนี้ก็ลากันไปก่อน สวัสดีครับ